ตอนนี้ยังเห็นอยู่หรือเปล่า
โอ้คน คนป่า ตายแล้ว
อัดคลิปแล้วเหรอ
เราวางดอกไม้ก่อนค่ะ โอ้ยไม่ใช่วางผิดค่ะ วางเลยมีคนมาเยอะอยู่นะเนี่ย ตั้งสเต็กหนึ่งนี่ก็คือคนที่มาร่วมงานนะคะ นี่ค่ะคนป่า ตายเพราะว่าไปขุดเหมืองแล้วโดนทรายถล่มตายค่ะ เดี๋ยวเว้ย ไป เดี๋ยวอันนั้นไปซื้อขนมก่อนสวัสดีค่ะ ร้านอะไรอ่ะดูก่อนสิ ร้าน เบเกอรี่ของคุกกี้ค่ะ ได้คุกกี้แล้วค่ะ บ๊ายบาย ให้คุกกี้แล้วนะคะบ๊ายบาย คุกกี้แล้วนะคะ โอเคมาดูคนป่าอ้าวทำไมหลุมศพมันเปิดอะ ฮะ ฮะศพหาย ศพหายอะคนป่า คนป่าหายไปไหนอะ อ้าวนี่มันใครนี่ไม่ใช่คนป่านี่นะ นี่ใครอะ อย่าบอกอย่าบอกนะว่า พ่อของคนป่า แล้วเขาไปไหนอะ ไปสิ พามาที่นี่ทำไม พี่ก็ตัดว่า โอเค อ้าว อะไรเนี่ย มันมีเสียงน่ากลัวด้วย หึ อ้าวอยู่ดีคนป่าก็หายไปแล้ว อ้า คนป่า ตาย